ปั๊มสายโหดน้ำเข้า2ทาง 8 นิ้วตั้งแต่เพลา8 เมตร 10 เมตร 12 เมตรร่วมกับสาย 50 เมตรขึ้นไปมีของแถมเพิ่มเติมให้อีก เข็มขัดตัวใหญ่ให้อีก1ตัวนะครับ
ยังไม่พอนะครับ แถมข้อต่อสวมใบมิเนียมให้อีก1ตัวนะครับ
ไม่พอนะครับมีเลื่อยยนต์ให้อีก1ตัวนะครับ ของแถม
สำหรับสาย 50 เมตรขึ้นไปนะครับ 50 60 70 ถึง 100 เมตร ได้อย่างนี้เลยนะครับ ของแถม
และแถมเลื่อยยนต์ให้อีก1ตัวนี่นะครับ
โอ้โหรุ่นไหนลูกพี่
โอ้เดี๋ยวแกดูกันเลย ดูสิ มีอะไรบ้างเนี่ย โอ้เครื่องมืออุปกรณ์มีโซ่ โอ้พร้อมใช้นะครับบาร์11 นิ้วครึ่ง นี่เลยอุปกรณ์ พร้อมใช้นะครับ นี่นะครับโปรโมชั่นของแถมมากมายเยอะแยะ
หมดนี่เลยนะครับ ของแถม
อย่าลืมนะครับก่อนวันที่1 พฤษภาเท่านั้นวันแรงงาน
รีบๆเลยนะครับ ก่อนหมดโปรโมชั่นครับ